เราจะบอกเคล็ดลับทำไมถึงเราได้ออกกำลังกายเจ้า
ก็
freshdoze กล่องนี้ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องออกกำลังกาย มีช่วงนั้นที่อากาศร้อนมาก แต่ก็อยากกินน้ำหวานๆ ก็เลยคิดว่าจะสั่งรสอะไรดี
ก็จน
ได้เลือกไอ้ freshdoze กล่องนี้ เพราะซื้อเป็นแพ็คมันราคาถูกมาก ยิ่งซื้อราคาโปรนะ กล่องยังไม่ถึง สิบบาทเลย ซึ่งเจ้า freshdoze กล่องเขียวเนี้ยที่เป็นสูตรของ Lcarnitine รสชาติ หรือกลิ่นก็ออกเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลและเจ้าตัวนี้ก็ไม่มีแคลอรี่เลย เหมาะที่จะกินสำหรับอากาศร้อนๆด้วย นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้ว ก็เจ้าตัวนี้แหละที่เป็นตัวช่วยในการออกกำลังกายได้อย่างดี
ก็
เพราะว่ามันจะช่วยเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงาน และพลังงานตัวเนี้ยก็จะทำให้เรารู้สึก
สดชื่นกระฉับกระเฉง
แต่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 ต้องขอบอกไว้เลยว่าถ้าจะให้มันมีประสิทธิภาพก็ต้องกินอย่างน้อย สามสิบ นาทีก่อนออกกำลังกาย เพื่อให้เวลากับเจ้า Lcarnitine ได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ Lcarnitine ก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัยลดริ้วรอยดูแลสุขภาพผิวอีกด้วย ใครที่กำลังมองหาวิตามินดีดีที่จะช่วยออกกำลังกาย อย่าง freshdoze กล่องเขียวตัวนี้สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านซ้ายนี้ได้เลย ใครที่ชอบการรีวิวของเราฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ